สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณินทยา นามลานะคะ เป็นประธานกลุ่มทอเสื่อกกนะคะลายขิดหมู่5บ้านโนนจำปา ตำบลตูมใต้ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ ทางกลุ่มของเฮาก็มีสมาชิกอยู่ประมาณ 12 คนนะคะ ที่เฮ็ดทอเสื่อนะคะ ค่ะ วัตถุดิบที่ได้นะคะก็เป็นการปลูกกันเองในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ผู้ใดมีที่ว่างนำข้างเฮือนข้างซ่านนะคะ ข้างฮั้วข้างสวนก็พากันปลูกนะคะ แล้วก็มาสอยเป็นเส้นเป็นหยังนะคะ แต่ของเฮาเนี่ยก็สิได้ซื้อพวกสีพวกอิหยังนะคะ แต่ว่ากี่นี่ก็พากันเฮ็ดเอานะคะ พากันเฮ็ดเอา ฟืมก็ได้ซื้อเพิ่นนะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีช่างสิเฮ็ดฟืมค่ะ ค่ะ แรงบันดาลใจในการเฮ็ดนะคะ มาจากปู่ย่าตายายเพิ่นเฮ็ดใช้ในครัวเรือนแต่กี้นะคะก็เฮ็ดใช้เฮ็ดสอยกันบัดนี้บางคนเพิ่นบ่เฮ็ดเฮาก็ขาย ให้กันใช้ภายในหมู่บ้านของเฮาล่ะค่ะแรกๆพอดีก็เลยมาเห็นเอ้าผ้าซิ่นปู่ย่าตายายเพิ่นนุ่งกับลายหมอนขิดนะคะเพิ่นเฮ็ดนั่นคืองามแท้เฮาสิมาเฮ็ด เป็นสาดเป็นเสื่อเฮานี่จะได้บ่กันนะ ก็เลยพากันมาคิดค้นวิธีการเฮ็ดลายโดยการตอนแรกก็เก็บขิดเอาก็ยังเฮาเป็นพวกหมอนขิดเนี่ยค่ะ เก็บขิดเอา แต่ว่ามันสิใช้เวลาโดนกว่าสิได้แต่ละชิ้นแต่ละผืนนะคะ ก็เลยหาวิธีนะคะ ว่าเฮ็ดแบบไหน แรกๆก็ใช้ไม้นะคะ เป็นการเฮ็ดไม้เพื่อสิเฮ็ดคิดค้นลาย พอต่อมามันก็มีปัญหาโดนน้ำโดนฝนแล้ว มันสิไม้มันก็สิผิดรูปผิดหยังนะคะ ก็เลยมาคิดเป็นทอ PVC นะคะที่เห็นนี่ค่ะ ทอ PVC เอามาเฮ็ดลายนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะคะ วันนี้ต่อไปนะคะ ของเฮานี่ก็คือตอนนี้เฮามีวัตถุดิบแล้ว มีลายมีเสื่อมีหยังแต่เฮาอยากแปรรูปผลิตภัณฑ์ไหมคะ อยากได้วิทยากรมาซอยให้ความรู้นะคะ อยากเฮ็ดเป็นอาสนะพระแน่เฮ็ดเป็นหมวก เป็นหมอน เป็นกระเป๋าถือ เป็นที่รองจาน เป็นที่ใส่กระดาษทิชชู่นะคะ แต่ว่าเฮายังขาดความรู้เรื่องนี้ แล้วก็เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ก็เลยอยากได้ เรื่องนี่เพิ่นอยากได้วิทยากรเพิ่นมาซอยสอนในความรู้เรื่องนี้นะคะ เพื่อสิต่อยอดนะคะ บัดที่นี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสมาชิกกลุ่มทั้ง 12 คนนะคะ ที่ช่วย กันร่วมไม้ร่วมมือ แล้วก็ทางคณะครูจากสกลหรือว่ากศน.เฮานะคะ ที่เพิ่นมาให้กำลังใจมาให้แนวคิด มาซอยคิดค้นลายนะคะ ในการเฮ็ด กลุ่มทอเสื่อของเฮาเพื่อว่า กะสิต่อยอดให้กลุ่มเข้มแข็งขึ้น
ราคา
ส่วนราคานะคะที่เฮาขายอยู่นี่นะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่500 บาทนะคะ500ขึ้นไปอาจจะแล้วแต่ลายนะคะแล้วแต่ลายเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายความกว้างความยาวก็สิประมาณ80 ถึง 100 เซนติเมตรนะคะ ที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่นะคะ ค่ะ เลยฝากไว้นะคะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมายังกลุ่มทอเสื่อกกหมู่ 5 นะคะ บ้านโนนจำปา ตำบลตูมใต้ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็หวังว่าก็คงสิได้รับความสนใจจากพี่น้องนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ